ดูดวงชาวราศีเมษ พ้นวันที่7ตุลา นางฟ้าสาปศัตรูคุณ นางฟ้านางเทวดาแม่ทูลหัวคอยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างตั้งมั่นจัดหนักจะเต็มโดนบันดาลนะครับผมนางฟ้าประจำตัวรักนะรักและดูแลสังขารของท่านมาก รักตัวท่านมาก นะครับผมแต่ศัตรูเข้ามากลั่นแกล้งเป็นยังไงนะครับผมนางฟ้ายอมไหมไม่มีทางยอม นะครับผมแต่ขึ้นอยู่กับนางฟ้าของแต่ละคนแต่ชาวราศีเมษบ่งบอกได้เลยว่านางฟ้าไม่ยอม ใครมากลั่นแกล้งลูกข้าเดี๋ยวได้เจอดีด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วย จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินและคำสาปแช่งแรงเป็นพิเศษ ด้วยบุญกุศลวาสนาปัญหาต่างๆตกตำแหน่งแฮงแมนใส่ศัตรู จะทำให้ศัตรูของท่านตกตำแหน่งยาจกไม่มีข้าวจะกินนะผมลำบากยากไร้นะเป็นขอทานก็ได้นะถึงขั้นนั้นเลยนะ ผมนกน้อยนำพาซึ่งข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลท่านจะเป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินสองถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดัง ให้วางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดสามถ้วยทองลื่นเริงเตรียมตัวแชมป์ชื่นราบลื่นแล้วผมมีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวผมไปทำอะไรให้คุณหรือยังไงนะครับนางฟ้าไม่ครับนางฟ้าจะจัดหนักให้กับคุณแน่นอนไม่ต้องกลัว นะผมเพราะฉะนั้นศัตรูของคุณจะพังพินาศ ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่การพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่ Eight of Pentacles บังเกิดขึ้นในโชคชะตาก็แปลว่ามีโชคครั้งใหญ่ เหรียญใหญ่เบิ่มตกตำแหน่งในดวงชะตา ดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรแต่ปีศาจหมู่มารคนอิจฉาให้ร้ายมันไม่ยอมมันกลัวท่านรวยกลัวท่านเฮงกลัวท่านปัง กลัวท่านเป็นเศรษฐี การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นการปกปิดซ่อนเร้นเอมเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ นะผมนกน้อยนำพาซึ่งข่าวดี The Moon มนต์เสน่ห์จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยม นะครับ The Magic เชี่ยวสายยานทวยเทพนำพาซึ่งความสำเร็จมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่าย อดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นใครทำอะไรคุณไม่ได้หรอกนางฟ้าก็ไม่ยอม นะผมสาปแช่งถึงศัตรูแน่นอน The Magic เชี่ยวสายยานทวยเทพ The High Pen มันเกิดขึ้นในโชคชะตาแปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชู ใครคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีเดี๋ยวเจอดี ด้วยบุญกุศลวาสนาในเกณฑ์ชะตาการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีมีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่าย ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาดวงชะตานี้ส่งมอบด้วยถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยบุญกุศลวาสนานี้ นะครับต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีไม่เคยแพ้ใครหน้าไหนถึงเวลาแล้ว The Death ตกตำแหน่งศัตรูก็แปลว่าศัตรูอาจจะล้มหายตายจากอยู่ดีๆเขาก็ไป นับจากหายไปเลยนะผมหายไปหมดเลยไม่อยู่แล้ว งงนะผมศัตรูอยู่ดีๆก็ล้มหายตายจากหมด แต่ให้พิเทศตกตำแหน่งผู้มีบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคนะผมฟ้าผ่า The Tower เปียงเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวดาบสองไขว้คิดพินิจไต่ตอง ดวงชะตานี้สุขสมสมหวังดังใจหมาย ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ท้ายคลิปรับฟังดวงชะตาจะเกิดอะไรบ้าง
ดวงชะตาชาวราศีเมษ เอรีส ประจำเดือนนี้ ช่วงเวลาแห่งการปรับตัวเพื่อก้าวหน้า ชาวราศีเมษผู้เปี่ยมไปด้วยพลังและรักความท้าทาย เดือนนี้คุณจะรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในสมรภูมิที่ต้องใช้ความกล้าหาญและความยืดหยุ่นสูง โชคชะตาได้จัดวางสถานการณ์ที่ต้องอาศัยการปรับตัวอย่างรวดเร็ว และการตัดสินใจที่รอบคอบมากกว่าปกติ เพื่อจะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง คุณเป็นนักรบโดยธรรมชาติอยู่แล้ว และช่วงเวลานี้คือโอกาสให้คุณได้แสดงความเป็นผู้นำและความสามารถในการบุกเบิกอย่างเต็มที่ แม้จะมีความเหนื่อยล้าหรือความตึงเครียดเข้ามาบ้าง แต่ผลลัพธ์ที่ได้จะคุ้มค่ากับความทุ่มเทอย่างแน่นอน ด้านการงานม้าศึกที่ต้องแบกภาระหนัก แต่ชัยชนะรออยู่ ในเดือนนี้พื้นที่ของการงานจะกลายเป็นจุดที่คุณต้องทุ่มเทพลังงานมากที่สุด เปรียบเสมือนคุณเป็นนักบุกเบิกที่ต้องแผวถางเส้นทางใหม่ ให้คนอื่นเดินตาม ภาระงานจะหนักขึ้นอย่างเห็นได้ชัด บางท่านอาจได้รับมอบหมายโปรเจกต์ใหญ่ที่ต้องใช้ความรับผิดชอบสูง หรือต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่ค้างคามานาน จนทำให้รู้สึกว่าต้องรับจบแทบทุกเรื่อง ตัวอย่างสถานการณ์ คุณอาจเป็นหัวหน้าทีมที่ต้องรับมือกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในองค์กร เช่น การปรับโครงสร้างหรือการเข้าสู่ตลาดใหม่ ซึ่งต้องใช้ทั้งการวางแผนที่แยบยล การสื่อสารที่ชัดเจน และการจัดการความขัดแย้งในภายในทีม คุณจะไม่สามารถทำงานแบบเดิมๆ หรือปล่อยผ่านปัญหาเล็กน้อยไปได้อีก การตัดสินใจที่รวดเร็วและเด็ดขาดแบบชาวเมษจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในช่วงกลางเดือนนี้ เพราะเป็นช่วงที่ผู้ใหญ่จะเริ่มเห็นผลงานและชื่นชมในความสามารถของคุณ ในขณะที่เพื่อนร่วมงานก็จะพึ่งพาคุณเป็นเสาหลัก เคล็ดลับ อย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือหรือมอบหมายงานให้คนอื่นทำบ้าง พลังงานของคุณมีขีดจำกัด การทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างเป็นระบบจะช่วยลดความตึงเครียดลงได้ และในช่วงปลายเดือนให้ระวังเรื่องการสื่อสารที่อาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิดเล็กๆ น้อยๆ กับเพื่อนร่วมงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นที่เกี่ยวกับความเชื่อหรืออุดมการณ์ การอดทนฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง จะช่วยรักษาความสัมพันธ์ในที่ทำงานให้ราบรื่นได้ ด้านการเงิน โอกาสทางการเงินเปิดกว้าง แต่ต้องระมัดระวังการใช้จ่าย ภาพรวมด้านการเงินของชาวราศีเมษถือว่ามีเกณฑ์ที่ดี และมีช่องทางสร้างรายได้ใหม่เข้ามา แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นช่วงที่รายจ่ายมีแนวโน้มจะสูงขึ้นอย่างควบคุมได้ยาก เปรียบเสมือนการที่คุณกำลังขับรถที่เหยียบคันเร่งเต็มที่ แต่ก็มีการเบรกกระทันหันอยู่บ่อยๆ ในช่วงต้นเดือน คุณอาจได้รับผลตอบแทนจากความพยายามในอดีต เช่นเงินจากลูกหนี้เก่าที่คืนมา เงินปันผลที่เคยลงทุนไว้ หรือรายได้พิเศษจากงานส่วนตัวที่ทำเบื้องหลัง หากคุณเคยมีโครงการเก็บเงิน หรือวางแผนการลงทุนไว้แล้ว แต่ยังไม่ได้ลงมือทำอย่างจริงจัง เดือนนี้เป็นจังหวะที่ดีที่จะปัดฝุ่นแผนนั้นขึ้นมาทำต่อ โอกาสทำกำไรจากงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศ หรืองานออนไลน์ก็มีเข้ามาให้เห็น ตัวอย่างสถานการณ์ คุณอาจได้รับข้อเสนอให้เข้าร่วมโครงการที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆ ซึ่งมีศักยภาพในการทำเงินสูง หรือมีโอกาสได้ขายทรัพย์สินเก่าที่ไม่ใช้แล้วให้เป็นเงินก้อนเข้ามา อย่างไรก็ตาม การเงินที่เข้ามาดีก็มักจะมาพร้อมกับรายจ่ายที่รออยู่ เช่น ค่าใช้จ่ายเพื่อความบันเทิง การเดินทางเพื่อความสุขส่วนตัว หรือการใช้เงินเพื่อช่วยเหลือบุคคลอื่นที่คุณรัก การซื้อของใหญ่ที่ไม่จำเป็น หรือการตัดสินใจลงทุนโดยอาศัยอารมณ์ชั่ววูบ อาจนำมาซึ่งปัญหาในภายหลังได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงปลายเดือนที่ต้องระวังการทำธุรกรรมที่มีความเสี่ยงสูง เคล็ดลับ ให้เน้นที่ความมั่นคงระยะยาวมากกว่าลาภลอยหรือโชคลาภที่ไม่แน่นอน ทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างละเอียด เพื่อคุมงบประมาณให้ได้ และหากมีโอกาสในการทำบุญ หรือแบ่งปันเงินทองเพื่อสาธารณกุศล ก็จะช่วยเสริมให้ดวงการเงินของคุณดียิ่งขึ้นไปอีก ด้านความรัก คนโสด พลังเสน่ห์แรงแต่ต้องแยกให้ออก ระหว่างความตื่นเต้นกับความมั่นคงสำหรับชาวราศีเมษที่ยังครองสถานะโสด เดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงที่พลังเสน่ห์ของคุณเปล่งประกายอย่างมาก คุณจะมีความมั่นใจในตัวเองสูง มีความน่าดึงดูดและกล้าที่จะเป็นฝ่ายเริ่มต้นความสัมพันธ์ หรือเข้าหาคนที่คุณสนใจ โอกาสในการเจอผู้คนใหม่ๆ มีเข้ามาหลายทาง ทั้งจากแวดวงสังคม การเดินทาง หรือจากการทำงาน ตัวอย่างสถานการณ์ คุณอาจได้พบกับคนที่คุณรู้สึกถูกชะตาตั้งแต่แรกเห็นในงานอีเวนต์ หรือระหว่างการเดินทางท่องเที่ยว และเกิดบทสนทนาที่น่าประทับใจ จนนำไปสู่การสานต่อความสัมพันธ์ คนโสดอาจรู้สึกตื่นเต้นกับความสัมพันธ์ที่เข้ามาอย่างรวดเร็ว แต่ต้องระวังว่าความสัมพันธ์นั้นเป็นเพียงความฉาบฉวย หรือเป็นความรู้สึกที่มั่นคงจริง ๆ บางครั้งคุณอาจเผลอไปหลงไหลในความท้าทายของคนที่เข้าถึงได้ยาก แต่ในความเป็นจริงแล้ว ความรักที่แท้จริงต้องการมากกว่าแค่ความตื่นเต้น เคล็ดลับจงใช้สัญชาตญาณและความฉลาดของคุณในการพิจารณา อย่ารีบร้อนเกินไปที่จะให้สถานะกับใคร ควรใช้เวลาทำความเข้าใจว่า ความต้องการที่แท้จริงของคุณในความสัมพันธ์คืออะไร การกลับไปทบทวนว่าคุณเคยตั้งความหวังกับความรักไว้อย่างไรในอดีต จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ดีขึ้น ว่าใครคือคนที่ใช่จริง ๆ คนมีคู่ ความรักที่มั่นคงต้องอาศัยความเข้าใจและการสื่อสาร สำหรับชาวราศีเมษที่มีคนรักหรือแต่งงานแล้ว ความสัมพันธ์ของคุณถือว่ามั่นคงและแข็งแกร่ง เปรียบเสมือนหินแกรนิตที่พร้อมจะเผชิญกับทุกสภาพอากาศ ความรักและความเข้าใจระหว่างกันจะเพิ่มขึ้นตามกาลเวลา คู่รักของคุณจะคอยให้การสนับสนุนในเรื่องการงาน หรือเป้าหมายในชีวิตของคุณอย่างเต็มที่ และอาจได้รับผลประโยชน์หรือโชคลาภจากคนรักอีกด้วย อย่างไรก็ตาม ความท้าทายของความสัมพันธ์ในเดือนนี้คือการแบ่งเวลา เนื่องจากคุณทุ่มเทกับเรื่องงานมากเกินไป อาจทำให้ความสัมพันธ์ดูจืดจางหรือขาดความหวานไปบ้าง คนรักของคุณอาจรู้สึกว่าคุณไม่มีเวลาให้เท่าที่ควร หรือคุณเองก็รู้สึกหงุดหงิดง่ายจากความตึงเครียดเรื่องงาน เคล็ดลับความรักต้องการการเติมเต็มทางความรู้สึก ไม่ใช่แค่ความมั่นคงทางวัตถุเท่านั้น พยายามจัดสรรเวลาคุณภาพให้กับคนรักอย่างสม่ำเสมอ แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ เช่น การนั่งกินข้าวร่วมกันโดยไม่มีโทรศัพท์มือถือ หรือการวางแผนเดินทางท่องเที่ยวร่วมกันในระยะใกล้ การใช้คำพูดที่อ่อนโยน และให้เกียรติกันและกันจะช่วยลดความขัดแย้งที่อาจเกิดจากความเครียดส่วนตัวลงได้ การรักษาความซื่อสัตย์และความภักดีในความสัมพันธ์ เป็นสิ่งสำคัญที่สุด จงระมัดระวังเป็นพิเศษกับการแสดงออกที่อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือทำให้คู่รักของคุณรู้สึกไม่สบายใจ สรุปภาพรวม เดือนนี้เป็นของชาวราศีเมษที่เต็มไปด้วยการใช้พลังงานอย่างเข้มข้นในทุกด้านของชีวิต โดยเฉพาะเรื่องงานที่ต้องใช้ความกล้า และความสามารถในการเป็นผู้นำสูง การเงินจะไหลเวียนดีแต่ต้องมีการจัดการอย่างรอบคอบ ส่วนเรื่องความรักเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโต ที่คนโสดต้องแยกแยะความรู้สึก และคนมีคู่ต้องหาจุดสมดุลระหว่างงานกับความสัมพันธ์ จงใช้พลังงานที่มีอย่างชาญฉลาด และรู้จักการผ่อนปรน ผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่ รอคุณอยู่หลังความพยายามอย่างไม่ย่อท้อในเดือนนี้
ดวงชะตาชาวราศีเมษประจำเดือนนี้ การปรับตัวและช่วงเวลาแห่งโอกาสทอง ชาวราศีเมษผู้เปรียบเสมือนนักรบแห่งจักรราศี ในเดือนนี้คุณจะก้าวเข้าสู่สนามพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลง และการเติบโตอย่างมีนัยยะสำคัญ นับเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ใช้พลังงานอันล้นเหลือ และจิตวิญญาณนักสู้ มาปรับใช้กับทุกมิติของชีวิตได้อย่างเต็มที่ แต่ทว่าความสำเร็จครั้งใหญ่นั้นมักมาพร้อมกับบททดสอบ โดยเฉพาะในเรื่องความสัมพันธ์ที่ต้องใช้ความยืดหยุ่น และการสื่อสารอย่างประนีประนอมเป็นพิเศษ หากคุณสามารถควบคุมความหุนหันพลันแล่น และหันมาให้ความสำคัญกับความร่วมมือได้ เดือนนี้จะเป็นอีกเดือนที่นำมาซึ่งความก้าวหน้าอย่างมั่นคงในหลาย ๆ ด้าน ด้านการงาน ความมุมานะนำมาซึ่งความสำเร็จและการยอมรับ สำหรับชาวราศีเมษในเดือนนี้ สนามการงานเปรียบเสมือนเวทีที่ต้องการพลังงานและความพยายามอย่างเต็มที่ ภาระงานอาจจะหนักหน่วงและมีปริมาณมากจนรู้สึกเหนื่อยล้าในช่วงต้นเดือน แต่ความทุ่มเทและการทำงานหนักของคุณจะไม่สูญเปล่า ตรงกันข้าม คุณมีแนวโน้มที่จะได้รับการยอมรับและมีโอกาสก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานอย่างเห็นได้ชัด จังหวะของดวงในเดือนนี้บ่งชี้ว่างานที่คุณทำด้วยความมุ่งมานะและตั้งใจจริง จะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมและเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาผู้คน โดยเฉพาะผู้ใหญ่หรือผู้บังคับบัญชา ยกตัวอย่างเช่น หากคุณต้องรับผิดชอบโปรเจกต์สำคัญที่ต้องใช้เวลาและรายละเอียดปลีกย่อยจำนวนมาก ความอุตสาหะที่คุณใส่ลงไปในการจัดการประชุม การประสานงานกับทีมงาน หรือแม้แต่การอดทนตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารแต่ละฉบับ จะทำให้ผลงานชิ้นนั้นออกมาสมบูรณ์แบบ จนได้รับคำชมเชยอย่างท่วมท้น ซึ่งอาจนำไปสู่การเลื่อนตำแหน่งหรือการได้รับมอบหมายงานที่สำคัญยิ่งขึ้นในอนาคตอันใกล้ อย่างไรก็ตาม ช่วงนี้คุณต้องระมัดระวังเรื่องการทำงานร่วมกับผู้อื่นเป็นพิเศษ เพราะพลังงานที่พลุ่งพล่านและลักษณะนิสัยที่ตรงไปตรงมาอาจนำไปสู่ความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆกับเพื่อนร่วมงานหรือคู่ค้าได้ง่าย ลองนึกถึงสถานการณ์ที่คุณรู้สึกว่า แนวคิดของคุณดีที่สุดและพยายามผลักดันมันอย่างเร่งรีบ โดยไม่เปิดรับฟังความคิดเห็นจากคนอื่น อาจทำให้เกิดความตึงเครียดขึ้นมาได้ การปรับตัวเพื่อทำงานเป็นทีม และให้ความสำคัญกับการสื่อสารแบบประนีประนอม จึงเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในเดือนนี้ เคล็ดลับ อย่ากลัวที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทาย แต่จงเลือกใช้ความพยายามอย่างสม่ำเสมอ และการทูตในการจัดการสถานการณ์ที่ต้องเกี่ยวข้องกับคนจำนวนมาก การเรียนรู้ที่จะชะลอความเร็วลงบ้าง เพื่อทำความเข้าใจมุมมองของผู้อื่น จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้อย่างยั่งยืนในเดือนนี้ ด้านการเงิน กระแสเงินทุนหมุนเวียนดี แต่ต้องระวังการใช้จ่ายเพื่อความสุขส่วนตัว ในด้านการเงิน ชาวราศีเมษมีข่าวดีว่า กระแสเงินหมุนเวียนมีความคล่องตัวและอยู่ในทิศทางที่ดี คุณมีความสามารถในการหารายได้เข้ากระเป๋าได้อย่างต่อเนื่อง แม้ว่าอาจจะยังไม่ถึงขั้นมีโชคลาภก้อนใหญ่แบบพลิกชีวิต แต่ก็ถือว่ามั่นคงและมีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนที่ดีจากความพยายามในการทำงาน หรือจากช่องทางการลงทุนเดิมๆ โอกาสในการสร้างความมั่งคั่งจากการทำงานเป็นทีม หรือจากการขยายกิจการก็เริ่มปรากฏให้เห็น หากคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ ช่วงนี้เป็นเวลาที่ดีในการพิจารณาหาพันธมิตรทางธุรกิจ หรือขยายความร่วมมือกับลูกค้าใหม่ๆ ซึ่งนำมาซึ่งผลกำไรที่เพิ่มขึ้น ยกตัวอย่างเช่น การตัดสินใจร่วมลงทุนกับเพื่อนสนิทในโครงการเล็กๆ ที่มีความเสี่ยงต่ำ หรือการตัดสินใจเข้าร่วมประมูลงานที่ต้องอาศัยเครือข่ายความสัมพันธ์ อาจนำมาซึ่งผลตอบแทนที่คุ้มค่าเกินคาด
แต่ในขณะที่เงินไหลเข้าดี รายจ่ายก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นสูงตามไปด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับความสุขส่วนตัว ความบันเทิง การเดินทาง หรือการซื้อของจุกจิกเพื่อปรนเปรอตนเองและคนรัก นี่เป็นช่วงที่คุณอาจจะรู้สึกว่า เงินหมุนได้ใช้คุ้มค่า และไม่ลังเลที่จะหยิบยืมเงินในอนาคตมาใช้เพื่อซื้อความสุขในปัจจุบัน ลองนึกภาพการตัดสินใจจองทริปท่องเที่ยวหรูหราแบบฉับพลันทันที หรือการซื้อเครื่องประดับชิ้นเล็ก ๆ ให้ตนเองและคนรักอย่างต่อเนื่อง โดยไม่คำนึงถึงงบประมาณที่วางไว้ในระยะยาว ดังนั้น การวางแผนทางการเงินอย่างชาญฉลาด จึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในเดือนนี้ คุณต้องมีสติและหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายแบบหุนหันพลันแล่น เพื่อให้แน่ใจว่าความมั่นคงทางการเงินในระยะยาวจะไม่ถูกกระทบ การจัดทำงบประมาณที่ชัดเจน และยึดมั่นในงบประมาณนั้น จะช่วยให้คุณรักษาสภาพคล่องไว้ได้ แม้จะต้องเผชิญกับรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นก็ตาม เคล็ดลับ จงตั้งงบประมาณสำหรับการใช้จ่ายเพื่อความสุข และพยายามอยู่ภายใต้กรอบนั้น หากมีเงินเข้ามาเพิ่ม ให้พิจารณาแบ่งส่วนหนึ่งไปลงทุน หรือเก็บออมแทนที่จะนำไปใช้จ่ายทั้งหมด ด้านความรัก การสื่อสารคือหัวใจสำคัญสู่ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน ด้านความรักของชาวราศีเมษในเดือนนี้จะเน้นไปที่การสร้างความเข้าใจและความลึกซึ้งทางอารมณ์ ความเสน่หาในตัวคุณดูจะเปล่งประกายออกมาเป็นพิเศษ แต่ความท้าทายจะอยู่ที่การจัดการอารมณ์และคำพูดของตัวคุณเองสำหรับคนโสด เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เสน่ห์ของคุณจะแรงมากทำให้คุณเป็นที่สนใจในวงการสังคม และมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่ทำให้หัวใจเต้นแรง หากคุณรู้สึกถูกตาต้องใจใครสักคน การแสดงออกอย่างจริงใจและไม่ลังเลที่จะเปิดเผยความรู้สึกจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง การมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคม และการออกไปทำกิจกรรมนอกบ้าน จะช่วยเพิ่มโอกาสในการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ ยกตัวอย่างเช่น การเข้าร่วมคลาสเรียนงานอดิเรกใหม่ๆ การไปงานสังสรรค์ของเพื่อน หรือการเดินทางท่องเที่ยว อาจทำให้คุณได้พบกับคนที่สามารถเข้าใจ และเติมเต็มพลังงานที่สดใสของคุณได้ อย่างไรก็ตาม ความเป็นคนเจ้าอารมณ์และชอบการเอาชนะตามธรรมชาติของคุณ อาจเป็นอุปสรรคในการสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงได้ คุณอาจดึงดูดคนที่มีความกล้าหาญและมีความคิดเห็นที่แรงกล้าพอๆกับคุณ ซึ่งความสัมพันธ์ในช่วงแรก อาจจะเต็มไปด้วยความตื่นเต้น แต่ก็อาจนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งและการปะทะทางคิดเห็นได้ง่าย ๆ คนจำเป็นต้องเลือกวุฒิภาวะทางอารมณ์ เหนือการเร่าร้อน และให้เวลากับการทำความรู้จักตัวตนที่แท้จริงของอีกฝ่าย เคล็ดลับ ลองชะลอจังหวะของการบุกเข้าหาลงเล็กน้อย ใช้เสน่ห์ของคุณในการสร้างบทสนทนาที่ลึกซึ้ง แทนที่จะเป็นการตัดสินใจอย่างรวดเร็ว ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในเดือนนี้จะมีความหมายและเติบโตได้ดี หากอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจและความไว้ใจสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวราศีเมษที่มีคู่รักหรืออยู่ในสถานะสมรส เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ความใกล้ชิดทางอารมณ์จะเพิ่มพูนขึ้น คุณและคนรักจะมีโอกาสสร้างความทรงจำที่ดีร่วมกัน อาจมีการวางแผนไปเที่ยวพักผ่อน หรือใช้เวลาร่วมกันในกิจกรรมที่ชอบ เพื่อกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ความสัมพันธ์จะมีรากฐานที่แข็งแรงขึ้น หากคุณทั้งสองหันมาให้ความสำคัญกับความต้องการของกันและกัน แต่ในช่วงกลางเดือนจนไปถึงปลายเดือน คุณต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์และความหุนหันพลันแล่นเป็นพิเศษ เพราะเรื่องเล็กน้อยอาจกลายเป็นปัญหาใหญ่โตได้ง่าย ความขัดแย้งอาจเกิดขึ้นจากการที่คุณพยายามจะควบคุมทุกอย่างในความสัมพันธ์ หรือจากการที่คุณพูดจาไม่ถนอมน้ำใจโดยไม่ตั้งใจ ลองนึกถึงสถานการณ์ที่คนรักของคุณต้องการเวลาส่วนตัว แต่คุณกลับมองว่านั่นเป็นการละเลย ซึ่งอาจนำไปสู่การโต้เถียงกันอย่างรุนแรงโดยไม่จำเป็น การสื่อสารอย่างเปิดอกและอ่อนโยนจึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในเดือนนี้ คุณต้องเรียนรู้ที่จะถอยหลังหนึ่งก้าวเมื่อความตึงเครียดเริ่มก่อตัว ยอมรับความแตกต่างและใช้คำพูดที่ให้เกียรติซึ่งกันและกัน จะช่วยให้ความสัมพันธ์ผ่านพ้นช่วงที่เปราะบางนี้ไปได้ เคล็ดลับ อย่าปล่อยให้ความเข้าใจผิดเล็กๆ น้อยๆสะสม การใช้เวลาอย่างมีคุณภาพ และฟังคนรักของคุณอย่างตั้งใจ จะช่วยให้คุณรักษาความสามัคคีไว้ได้ ความอดทนและความให้เกียรติ เป็นหนทางเดียวที่จะทำให้ความรักของคุณเจริญงอกงามในเดือนนี้
ดวงชะตาชาวราศีเมษแอรีสประจำเดือนนี้ ไฟแห่งการบุกเบิกกับการเรียนรู้ความอดทนสำหรับชาวราศีเมษพูดเปรียบเสมือนนักรบผู้กล้าหาญที่นำธงไปปักชัยชนะ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่พลังงานอันเร่าร้อนตามธรรมชาติของคุณ จะถูกท้าทายให้เรียนรู้ถึงคำว่า ความมีวินัย และความสม่ำเสมอ คุณมีโอกาสมากมายที่จะได้บุกเบิกสิ่งใหม่ ๆ แต่ความสำเร็จที่แท้จริง จะมาจากการที่คุณสามารถยืนหยัด และใส่ใจในรายละเอียดเล็กน้อย ที่มักจะมองข้ามไป การใช้ความหุนหันพลันแล่นแบบเดิม อาจนำมาซึ่งปัญหาเล็กๆ น้อยๆ ดังนั้นจงใช้พลังงานนั้นไปกับการสร้างรากฐานที่มั่นคง ซึ่งจะทำให้คุณก้าวไปข้างหน้าได้อย่างแท้จริงและยั่งยืน ด้านการงาน ภารกิจที่ต้องใช้ความละเอียดและก้าวอย่างมั่นคง ในด้านการงาน เดือนนี้สำหรับชาวราศีเมษอาจเปรียบเหมือนการวิ่งมาราธอนมากกว่าการวิ่งระยะสั้นที่คุณถนัด คุณอาจรู้สึกว่างานที่เข้ามานั้นมีจำนวนมาก และต้องใช้ความพยายามที่ต่อเนื่องยาวนาน ซึ่งอาจทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้า หรืออยากเปลี่ยนไปทำสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา แต่ความสำเร็จที่สำคัญที่สุดในเดือนนี้ คือการทำสิ่งที่เริ่มต้นไว้ให้เสร็จสมบูรณ์ การอธิบายและบรรยายโดยละเอียด 1. ความท้าทายของความอดทน ในฐานะชาวเมษคุณมักเป็นผู้ที่เริ่มที่ยอดเยี่ยม มีไอเดียพุ่งพล่าน อยากเห็นผลลัพธ์ทันที แต่เดือนนี้คุณจะถูกทดสอบด้วยงานที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบ หรือมีขั้นตอนที่ยืดเยื้อ ตัวอย่างเช่น หากคุณกำลังรับผิดชอบโครงการใหญ่ที่มีกำหนดส่งหลายเฟส คุณอาจจะรู้สึกฮึกเหิมในช่วงแรกที่ได้วางแผนและเริ่มงาน แต่พอเข้าสู่ช่วงการเก็บรายละเอียด การตรวจสอบเอกสาร หรือการประสานงานที่ซ้ำซ้อน คุณจะเริ่มเบื่อและอยากส่งต่องานเหล่านั้นออกไป จงต้านทานความรู้สึกนี้ไว้ เพราะคุณภาพของงานในช่วงนี้จะส่งผลต่อชื่อเสียง และความก้าวหน้าของคุณในอนาคตอย่างมาก 2. การจัดการงานเชิงรุก คุณมีพลังในการจัดการที่โดดเด่น จงใช้มันในทางที่ถูกต้อง เช่น การจัดตารางงานให้เป็นระบบ การสร้างขั้นตอนการทำงานที่ชัดเจน หรือการเป็นผู้นำในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นแบบไม่คาดคิด ความสามารถในการจัดการวิกฤตเล็ก ๆ จะทำให้ผู้บังคับบัญชา หรือเพื่อนร่วมงานเห็นถึงวุฒิภาวะของคุณที่เติบโตขึ้น ตัวอย่างเช่น มีปัญหาเรื่องการสื่อสารระหว่างทีมงาน แทนที่จะปล่อยให้ปัญหายืดเยื้อ คุณควรตัดสินใจเรียกประชุมทันที และกำหนดช่องทางสื่อสารใหม่ให้ชัดเจน นี่คือการใช้พลังงานแบบเมษอย่างชาญฉลาดที่สุดในเดือนนี้ 3. การสร้างเครือข่ายและความร่วมมือ เป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานและผู้มีอำนาจจะมีความสำคัญอย่างมาก คุณอาจต้องทำงานที่ต้องอาศัยการประนีประนอมและการเจรจาต่อรองมากขึ้น แทนที่จะเดินหน้าด้วยความมั่นใจเพียงลำพัง การแสดงออกถึงความเคารพต่อความคิดเห็นของผู้อื่น และทำงานร่วมกันเป็นทีม จะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ดีกว่า การเป็นผู้นำที่เปิดรับฟัง จะสร้างความไว้วางใจและอาจนำมาซึ่งโอกาสดีๆในอนาคต ด้านการเงิน โอกาสทางการเงินที่มาจากความมั่นคงและการตัดสินใจที่ชัดเจน ด้านการเงินของชาวราศีเมษในเดือนนี้ เป็นช่วงที่มีความผันผวนเล็กน้อย แต่มีโอกาสที่จะสร้างความมั่นคงในระยะยาว หากคุณสามารถควบคุมสัญชาตญาณของการใช้จ่ายที่หุนหันพลันแล่นได้ การอธิบายและบรรยายโดยละเอียด 1. กระแสเงินหมุนเวียนและการใช้จ่ายที่พุ่งสูง คุณอาจมีช่องทางในการหารายได้ใหม่ ๆ เข้ามา หรือมีโอกาสในการทำธุรกิจที่สร้างกำไรได้อย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่ต้องระวังคือ รายจ่ายที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและไม่จำเป็น ซึ่งมักจะเป็นการใช้จ่ายเพื่อความสุขส่วนตัว หรือเพื่อความสะดวกสบายแบบทันทีทันใด ตัวอย่างเช่น คุณอาจตัดสินใจซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายราคาสูง หรือลงทุนในการตกแต่งบ้านใหม่โดยที่ไม่ได้วางแผนงบประมาณไว้ก่อนอย่างละเอียด สิ่งเหล่านี้ทำให้เงินในกระเป๋าของคุณไหลออกอย่างรวดเร็ว แม้จะมีรายได้เข้ามารองรับก็ตาม 2. ความสำคัญของการวางแผนและการตัดสินใจที่เด็ดขาด เดือนนี้คือเวลาที่คุณต้องตัดสินใจทางการเงินที่ชัดเจน และมุ่งไปที่การสร้างรากฐานที่แข็งแรง แทนที่จะมองหาโชครับก้อนใหญ่ หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง จงทบทวนแผนการออมเงิน การจ่ายหนี้สิน หรือการลงทุนในสิ่งที่มั่นคง เช่นการซื้อประกันชีวิต หรือการลงทุนในกองทุนที่มีความเสี่ยงต่ำ หากคุณกำลังลังเลว่าจะนำเงินก้อนหนึ่งไปใช้ในการท่องเที่ยว หรือนำไปโปะหนี้บัตรเครดิต การเลือกอย่างหลังใช้ความมั่นคงทางจิตใจและทางการเงินที่ดีกว่าในระยะนี้ 3. โอกาสจากอดีต อาจมีเงินที่ค้างอยู่หรือหนี้สินเก่าที่ถูกชำระกลับมาโดยไม่คาดคิด หรือคุณอาจได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนเก่าที่เคยวางไว้ สิ่งนี้เป็นเหมือนโชคร้ายฟลุกเล็กน้อย ที่จะช่วยให้คุณหายใจได้คล่องขึ้น แต่จงนำเงินก้อนนี้ไปใช้ในการสะสางภาระที่ค้างคา ไม่ใช่ใช้เพื่อความฟุ่มเฟือย ด้านความรัก พลังงานของการเชื่อมโยงและความต้องการการเติบโตร่วมกัน เรื่องความรักสำหรับชาวราศีเมษในเดือนนี้ มีพลังงานที่กระตุ้นให้เกิดความชัดเจนและการเติบโตทางอารมณ์ คุณจะถูกผลักดันให้มองหาความสัมพันธ์ที่ไม่เพียงแต่ปลอดภัย แต่ยังต้องสามารถเติบโตไปด้วยกันได้ด้วย ความรักของคนโสด มองหาความจริงใจมากกว่าความตื่นเต้นสำหรับชาวราศีเมษที่ยังโสด เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ทบทวนว่าแท้จริงแล้วคุณต้องการความสัมพันธ์แบบไหน คุณมีเสน่ห์ดึงดูดใจอย่างมาก และอาจจะมีคนเข้ามาทำความรู้จัก หรือคุณอาจจะถูกดึงดูดให้กลับไปหาคนในอดีตเพราะรู้สึกคุ้นเคยและปลอดภัย การอธิบายและบรรยายโดยละเอียด คุณอาจจะมีคนได้พบว่าจริงใจแต่แท้จริงแล้ว สิ่งที่ต้องการคือความสัมพันธ์ที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่าชีวิตของคุณนั้นถูกเติมเต็มไปด้วยความเข้าใจและความซื่อสัตย์ไม่ใช่ความตื่นเต้นชั่วคราว หากมีคนใหม่เข้ามาในชีวิต จงใช้ความอดทนในการทำความรู้จักกับพวกเขาอย่างแท้จริง อย่าตัดสินจากรูปลักษณ์ภายนอกหรือความประทับใจแรกเหมือนแบบชาวเมษที่มักจะรีบดูดสรุป ลองนึกถึงการสนทนาที่ลึกซึ้งแทนการออกเดทที่หวือหวา ตัวอย่างเช่น แทนที่จะกลับไปสานต่อกับคนรักที่รู้ทั้งอยู่ดีว่ามีปัญหาไม่เข้าใจกันเพียงเพราะรู้สึกสบายใจและคุ้นเคย คุณควรเปิดโอกาสให้คนที่เข้ามาใหม่ที่อาจจะดูเงียบขรึมหรือมีความมั่นคงทางอารมณ์มากกว่า แม้ว่าในตอนแรกพวกเขาอาจจะไม่ทำให้คุณรู้สึกเร่าร้อนเท่าที่คุณต้องการ แต่ในที่สุดพวกเขาอาจเป็นคนที่สามารถสร้างรากฐานของความสุขที่แท้จริงให้คุณได้ ความชัดเจนความต้องการของคุณเอง จะดึงดูดคนที่เหมาะสมเข้ามา ความรักของคนมีคู่ การเติบโตและการประนีประนอมสำหรับชาวราศีเมษที่มีคู่รักอยู่แล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ความเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ความสัมพันธ์อาจจะรู้สึกปลอดภัยและเป็นคุณ แต่ถ้าคุณไม่ระมัดระวัง ความสัมพันธ์นั้นอาจกลายเป็นความซ้ำซากจำเจที่ขาดการกระตุ้นหรือการเติบโต การอธิบายและบรรยายโดยละเอียด คุณอาจต้องเผชิญกับประเด็นเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้เกิดความขัดแย้งของคนรักได้ง่าย เพราะคุณและคู่ของคุณอาจจะกำลังเติบโตด้วยความเรื่อที่ต่างกัน หรือมีทิศทางในชีวิตที่เริ่มมองเห็นไม่ตรงกัน การถนอมน้ำใจกันและการหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์หรือคำพูดที่รุนแรง จึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ตัวอย่างเช่น แทนที่จะตำหนิว่าคู่ของคุณใช้เวลาอยู่กับงานอดิเรกมากเกินไปจนคุณรู้สึกถูกเลิเมย เราใช้โอกาสนี้ในการพูดคุยอย่างเปิดอก และกำหนดทิศทางของความสัมพันธ์ร่วมกันใหม่ เช่น การวางแผนเตรียมท่องเที่ยวในอนาคต หรือการกำหนดเวลาคุณภาพที่ต้องใช้ร่วมกันอย่างชัดเจน
การกระทำเพื่อความผูกพัน การแสดงออกถึงความผูกพันผ่านการกระทำเล็กๆน้อยๆที่จะไม่ได้ความใส่ใจ จะช่วยให้ความสัมพันธ์ลึกซึ้งยิ่งขึ้น อาจเป็นการช่วยเหลือคู่รักการแก้ปัญหาเรื่องงาน หรือการสนับสนุนความฝันของพวกเขาอย่างเต็มที่ ความสัมพันธ์จะแข็งแรงขึ้น เมื่อทั้งคู่มองไปข้างหน้า และตัดสินใจร่วมกันเกี่ยวกับอนาคต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการย้ายบ้าน การลงทุนร่วมกันหรือการวางแผนชีวิตครอบครัวล่ะ บทสรุปสำหรับชาวราศีเมษ เดือนนี้คือเวลาแห่งการสร้างความสมดุลระหว่างพลังงานอันกล้าหาญของคุณ กับความต้องการของความมั่นคงและความมีวินัย ชีวิตได้มอบโอกาสให้คุณได้แสดงออกถึงความมุ่งมั่นและความจริงใจอย่างแท้จริง ทั้งในด้านการงาน การเงิน และความรัก จงเชื่อมั่นในพลังกิจความสม่ำเสมอ แล้วคุณจะเก็บเกี่ยวผลลัพธ์ที่ยั่งยืนและน่าพอใจ